ครับทุกท่านนี่คือรายการ Unturned Channel Gamer และผมรายการ Unturned Channel ในวันนี้จะมาเล่นเกม Unturned กันเช่นเดิมครับเนื่องจากว่าทางเรานั้นได้เจออะไรใหม่ๆมานะฮะโอเคขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้มีคำด่าอยู่แล้วทุกคลิปผมก็มีคำด่านะแต่คุณต้องสังเกตว่าผมด่าช่วงไหนบ้าง อ้าวลืมลบ military ชิบหายแล้ว เดี๋ยวอ่ะ นี่ก่อน testing map นะฮะ โอเคทดสอบอะไรกันวันนี้กดเลยฮะ Enter เราจะมาเออ ลืมว่ะไม่ได้ไม่ได้นานนานแล้ว อะไรวะ เสียงเบาบอกว่าเสียงเบาช่วงไหนไม่เป็นไรนะฮะเรายังไม่ได้ซื้อไมค์ใหม่มารอสักอีกสองเดือนมีคอมมีไมค์พร้อมเราจะทำการ cast เกมหนักๆกันบ้างนะฮะ แล้วก็ slash เรียบร้อยครับ อ่าวันนี้มีของใหม่นะ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่า เอ็ม หนึ่งศูนย์ ไม่รู้ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ เอ็ม หนึ่งศูนย์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรน่าจะเป็นปืนหรือเขาเรียกว่าเป็นพวกกล้องเปล่าประมาณนี้ฮะเราไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับหนึ่งถูกว่าในรหัสเนี่ยเปิดไฟหน่อยดิ โอเคครับโอเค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 ถูกปึ๊ด อ่าปืนใหม่ล่าสุดนะทางเธอได้พัฒนาขึ้นมานะครับนะเป็นปืนที่เรียกว่ามีเป้าใหม่เลยล่ะเชียวเชียวนะ อุ้ย ปืนก็ดีนะ แต่เสียงมันเงียบๆฮะ เฮ้ยมันดิ ปืนดีนะแต่เสียงมันเงียบๆฮะ นะ นะปืนดี เออไม่เงียบแล้วเว้ย โอเค อันนี้เป็นปืนใหม่ของทางเธอเขาพัฒนาขึ้นมานะผม ผมก็เพิ่งเจอเนี่ยฮะวันนี้ เฮ้ยแต่ละเฮ้ยแต่ลำกล้องผมชอบลำกล้องแม่งว่ะ ลำกล้องแม่งยาวปืนเลยดิ <laughs> ลำกล้องยาวมากฮะดูฮะ ก็ดีไซน์ธรรมดาทั่วไปฮะก็ปืนนี้ก็เรียกว่าเป็นปืนที่แบบ มันมีความโดดเด่นนะไม่ไม่ได้มีความโดดเด่นมากฮะแต่ก็แต่แต่ก็เล่นได้ฮะ เออปืนนี้ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ โอเค ไปแล้วอีกไปฮะเรามาชิ้นหนึ่งดีกว่า เอ่อ อันนี้เป็นของที่เขามีนะโหลดครั้งเดียวแล้วได้แล้วได้หลายอย่างเลยนะบอกไว้ก่อน เจอสี่ห้าหก โอเคเรามาทำการเสกนี่กันฮะ เอ็ม วัน M เอ็ม วัน เอ็ม วัน วัน ไม่แต่ เอ็ม วัน วัน ว่ะ เอ็ม วัน มันมันได้เยอะจังวะ ซีรีส์เขาปะมันเป็นพวกซีรีส์เขาปะซีรีส์เขาให้มาอย่างงี้ปะไม่แน่ใจฮะ เอ็ม วัน เออ magazine นี่ไม่เอา แม็กก็เนี่ย เอ็ม วัน magazine มันทำไมอ่ะ เฮ้ยมาดูก่อนนะเราจะมาดูของ magazine ของปืนนี้กันนะฮะว่าจะดีไม่ดีไงเดี๋ยวมาดูก่อน โอเคเราใส่รหัสกันนะฮะ สองเก้า เจ็ด เจ็ดเทียเจ็ดเจ็ดเจ็ดเทีย โอ้ยเจ็ดห้าสามไปแล้ววะวันนี้ magazine ของเขา หยิบปืนด้วย กด reload ดิ นี่ รูปร่าง magazine มันเหมือนปืนเลยวะ เนี่ยปืนเนี้ยมันมันมันคล้ายๆแต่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 ผมชอบลำกล้องมันว่ะเนี่ยลำกล้องแม่งยาวปืนเลยฮะ มันมี scope ด้วยนะเฮ้ยพิมพ์ดินะปืนนี้ปืนนี้มีอะไรบ้าง magazine และ scope ด้วยมันมี scope ไปแถมด้วยฮะอันนี้มามาดูกันดีกว่า scope เป็นยังไงนะฮะ เฮ้ยดีนะเว้ยมันให้มาเยอะฮะ มันให้ปืนมันให้ magazine แล้วมันให้ scope เลยฮะเออถือว่าดีคือคือ magazine ให้อยู่แล้วแต่ว่า scope ไม่ค่อยให้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นจะให้กัน Unturned ไม่ค่อยไม่เห็นน้อยจะให้ทีฮะ เอองกประมาณนั้น <laughs> งกอ่ะเข้าใจว่างกเขาว่างกอ่ะเออ หนึ่งปื๊ดได้มาแล้ว เอาก็ได้ดีกว่า เออช่างแม่งฮะ อันนี้ผมโหลดมานะอ่าโหลดมาก็เหมือนกันฮะโอเค อันนี้เหมือนกันเลย magazine อันนี้ก็ scope มีอันเดียวนะฮะนึกนึกว่าจะให้อันมาใหม่เออ โอเคอีกปืนหนึ่งมาอีกปืนหนึ่งนะฮะเราจะทำการเสกปืนนี้กัน เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะรู้จักกันดีนะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เป็นปืนที่เรียกว่าดีดแต่ว่าแรง พี บี เนี่ยผมใช้บ่อย พี บี เนี่ย headshot สิบ headshot สิบเอ็ดตัวได้เพราะปืนนี้นะนั่นแหละปืนปืนดีๆนั่นแหละฮะปืนดีๆงั้นเลย สิบเอ็ดตัวยาวเลย ก็เกือบก็เกือบโดนแบนเหมือนกันถ้าไม่ถ้าไม่ได้บอกว่าผมไม่โปรก็เกือบโดนเหมือนกัน นี่ฮะ โอ้โห สวยมากฮะ แบบมันก็ไม่เฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยสวยสวยสวยจริง ดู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 เฮ้ยสวยนะ เฮ้ยสวยเลยอ่ะ เออสวยสวยฮะชอบชอบ ชอบชอบ คือ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เนี่ยถามว่ามีไหมในเกมนี้มีแต่มันคนละชื่อนะเรามาใส่จุกกันเลยดีกว่าอ่าใส่ไปเรียบร้อยเฮ้ยเนี่ยสวยอ่ะผมชอบปืนเนี่ย sniper ผมไม่ชอบแล้ว sniper ผมทิ้งดีกว่านะมัน มันดูมันดูไม่เลอค่านะ <laughs> มันดูไม่เลอค่า <laughs> มันดูไม่เลอค่าของไร้ราคานะ เฮ้ยไม่ดีด้วย เนี่ยไม่ดีด้วยเห็นปะดีน้อย เนี่ยดีน้อยปะดีน้อย โอ้ยใช้ได้นะชอบ ก็ผมเล่นปืนนี้ให้ช็อตสิบเอ็ดตัว ต้องขอบคุณมากเลยฮะ ครับผมนะ เราต้องใช้ magazine กัน T I V E เอ่อ N T U E D เออแล้วก็ magazine ครับผมเหมือนกันเลยให้ magazine แล้วก็ scope มาเหมือนกันเลยนะแต่ว่า magazine คนละอย่างนะคือเรียกว่าปืนกลกับปืน sniper มันก็คนละอย่างกันอยู่แล้วฮะ magazine นะ เจ็ดเจ็ดที่พ่อห้าหกทับ สิบ เรียบร้อยฮะ magazine เรา มา เฮ้ย อุ้ยชอบเสียงว่ะ อ๋อโดนโดนโดน เฮ้ยชอบเสียงมันว่ะเฮ้ยเสียงเพอแบบ เฮ้ยเสียงเพอนะ นะดูฮะฟังดูนะฮะฟังเสียงนะครับผม โอ้โหใช้ได้ฮะเสียงแม่ง ชอบชอบ โอ้ยชอบเลยฮะแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค มา เราจะมาสรุปผลกันนะฮะว่า สิ่งที่เรา เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเราถ้าเราให้คะแนนปืนเนี่ยคงจะไม่ใช่ เรามาให้คะแนนกันดีกว่าว่า ไอ้ที่ผมโหลดมาเนี่ยไอ้ของใหม่เนี่ยมันให้กี่คะแนน ยังดีนะ ถ้าให้แต่ sniper กูให้แค่สาม มี นี่มา เอ็ม โฟร์ เอ เนี่ย เอ็ม โฟร์ เอ วัน น่ะกูให้แปดเอ้ยกูให้เจ็ดยังโชคดี ให้ เอ็ม โฟร์ เพราะเสียงแม่งเพราะมาก เนี่ยเสียงมันเสียงมันส่งกับเสียงมันส่งกับปืนไงแล้วมันแล้วมันดีเหมือนแล้วมันดีแบบมันมันใช่อะแบบเป๊ะอะผมชอบแล้วแล้วปืนแม่งเงาแบบสวยๆอะแบบมันเท่อะมันดูแบบทมิฬแบบเท่อะแต่ไอ้ชิ้นนี้ไม่มีความเท่เลย ไม่พอไม่แรงไม่ดีดไม่พอไม่แรงอะไม่แรงไม่พอมันดีด้วยฮะกระสุนให้เยอะบ้าแต่ว่าอันนี้ก็ อันนี้คือมาตรฐานเขาเลยฮะสามสิบนัดถูกแล้วอันนี้คือมาตรฐานเขาอยู่แล้วสามสิบนัดนะโอเคก็เห็นกันได้ว่าเราได้เราให้เจ็ดคะแนนนะโอเคเราจะไปทำการสอนโหลดกันเลยดีกว่าว่าเอ้ยโหลดโหลดไอ้ของนี้มาต้องทำยังไงฮะโอเคไปเลยครับผมนะไปเลย let's go ไปเลยไปกันเลยครับผมนะสวัสดีครับก็กลับมาช่วงนี้ต่อช่วงความรู้ในการหาคำตอบนะหาคำตอบที่อะไรไม่รู้ฮะคิดมาเองคิดเมื่อกี้เลยฮะแม่งพูดสดๆเลย เอามาหาคำตอบเลยว่าโอเคการโหลดก็ง่ายๆสบายสบายชิวๆอยู่แล้วนะพอเป็นของมันแล้วสุด กดไปที่คลัง คนจะไม่ต้องสอนโหลดกันนะฮะโหลดยังไงที่คลังปั๊บอ่านี่มีค่าประสบการณ์อันใหม่มานะโอเคเข้าไปที่ workshop นี่ฮะมันอัปเดตใหม่อันแรกใหม่อันนี้คือใหม่ล่าสุดนะอันแรกๆนะฮะอันนี้ใหม่ล่าสุดอันนี้ผมมีสโคปสโคปก็มีมีให้เหมือนกันแต่ให้คุณไปเล่นเอาเองเพราะเนื่องจากว่าถ้าเล่นหมดคุณก็คุณก็อาจจะไม่หนุกกันนะให้คุณเราเล่นเองกดไปที่นี่เลยครับกดเข้าไปเลย นะกดที่สมัครสมาชิกเลยกดเข้าไปฮะเหมือนเดิมเลยฮะอ่ากดยังไง เดี๋ยวผมจะเลิกก่อน มันจะคือว่าบวกสมัครสมาชิกก็กดเข้าไปนะ นะนี่ก็นี่ก็คือของที่มันให้เสกได้นะอันนี้อันนี้ผมบอกว่าผมไม่เล่นให้ดูให้ไปให้เอาไปเล่นเอง เพราะ ถ้าผมเล่นให้ถ้าถ้าสมมติว่าผมเล่นหมดเลยเนี่ยอ่าเช่นมีปืนอะไรบ้างมีนี่หนูเนี่ยผมก็เล่นให้หมดอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็อาจจะแบบเฮ้ยดูนี่ก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องเล่นหรอกเงี้ยไม่เอานะผมผมไม่ชอบ ให้มาเล่นเอาให้มาให้มาเล่นกันเองนะเห็นไหมฮะมีปืนอะไรปืนเลยเนี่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 ยเห็นไหม เนี่ยมีทั้งหลายปืนเนี่ยเนี่ยมีของมีของใหม่ด้วยปะเนี่ยมีมีหมวกใหม่ด้วยฮะนี่ฮะกากคนละกากก็มีนะก็เอาเข้ามาโหลดกันเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเล่นเสร็จแล้วคุณคิดว่าเอ้ยมันรกที่เปล่าก็ยกเลิกสมัครสมาชิกฮะยกเลิกไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะเราไม่เล่นแล้วนะ รกที่เปล่าโอเคก็มีเท่านี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะที่รับชมมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบนะถ้าพูดเร็วถ้าเสียงขาดจะถ้าเสียงเบาบางช่วงดังบางช่วงก็ต้องขอโทษด้วยครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ซื้อไมค์นะเดี๋ยวต้องรอเราซื้อไมค์ก่อนเราจะมาเล่นให้ดูเฮ้ยเราจะมาจัดเต็มกับเกมหนัก ผมก็เกมหนักฮะก็เกม Steam แล้วก็เกมนี้ส่วนมากฮะผมผมจะเล่นด้าน Unturned มากกว่าเพราะผมชอบเล่น Unturned นะ ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟผมก็เดี๋ยวจะสร้างเซิร์ฟไม่นานนะถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนะอ่าไม่ทำเซิร์ฟมานานก็เติม วี ไอ พี ห้าสิบบาทก็ได้ของเยอะฮะเออก็ธรรมดาอยู่แล้วคือมาตรฐานนะ ก็นี่ฮะ อันนี้เหมือนกันปืนเหมือนกันนะอันนี้เราให้โหลดมาเล่นเองนะ นี่ก็จะโหลดมาเล่นแล้วเหมือนกันนะโอเคไม่ต้อง โหลดมาเล่นเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเราจะมาโหลดเอ้ยเราจะมาเล่นอันนี้กันนะฮะโอเควันนี้ก็ได้เวลาผมไปทำงานแล้วโอเคเจอกันใหม่ใน part หน้าวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบายฮะอย่าลืมกดฝากกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อรู้ข่าวสารว่า Unturned มีอะไร Unturned มีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างนะเราจะมาทำการรีวิวกันวันนี้วันนี้ขอบคุณนะที่ วันนี้ขอขอบคุณนะที่รับชมมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบนะพูดเร็วเกินไปพูดช้าเกินไปต้องขอโทษด้วยนะครับนะอย่าลืม ดูแล้วกด subscribe พอกดแชร์ด้วยส่งความสุขให้คนอื่นและให้คนอื่นรู้ด้วยว่า Unturned มีอะไรใหม่ๆและอย่าลืม เล่นเกมนี้กันเยอะๆเราอาจจะได้เราอาจจะได้เจอกันในเซิร์ฟผมผมตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังสร้างขึ้นมาตอนนี้ผมกำลัง สร้างขึ้นมาอยู่กำลัง ตอนนี้ผมกำลังหาแบบแบบนี้แบบนู้นนะตอนจริงครับตอนนี้ผมกำลังหาแบบอยู่ว่าเราเราจะเล่นแบบไหนกันดีฮะ โอเคจะมาหน้าวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะอย่าลืมนะครับนะ ผมสร้างแบบเสร็จเมื่อไหร่แล้วถ้าใครอยากเล่นก็ติดต่อผมได้ทางแชทเลยฮะก็รออีกสองเดือนนะ <laughs> อีกสองเดือนแหละผมมีคอมมาดีฮะโอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายไว้เจอกัน บ๊ายบายครับ